มนต์แล้วแล้ว
อ๋อสวดมนต์แล้วแล้วเนาะพ่อเนาะ
อืมแล้ว
ลูกตื่นบ่ทัน
ตีสี่กว่าๆสวดแล้ว เออคนบ่มัน ห้ำหัวบ่
อืม
ห้ำบ่ หรือบ่ห้ำ
อืม ปูจ้าสาธุค่ะ
อ่าสวัสดีอรุณสวัสดิ์ยามเช้า
ค่ะมื้อนี้มื้อวานนี้มาบ่ทันหมู่เนาะปู่เนาะ
ว่าว่าสิได้นอนผู้เดียวเว้ย <laughs> เออลูกเต้ามาหาสติมาหอดสามทุ่มเมื่อคืนนี่ก็ได้นั่งสวดมนต์อยู่ผู้เดียว ขนคิงลูกหยาบหยาบ
เป็นจังไดเนี่ยก็ค่ะพ่อสวดมนต์คือ
เมื่อคืนนี่มันมีปรากฏการณ์คือ
ขนคิง
เข้าสวดแม่นบ่ปกติแล้วเขาสิสวดธรรมดาเนาะแต่นี่มันคือเหมือนคนมานั่งย่างเข้ามาจากประตูเข้ามาทางหลังคือมายืนกวมพ่อว่าจะ
ค่ะ
ขนคิงพ่อลูกหยาบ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 เปิดเอาอีพ่อเอ้ยก็เลยวางสิลูกมาถือศีลตามคำสัญญานะเด้อ เออก็เลยวางสิให้ลูกอยู่ดีมีชัยเฮ็ดอีหยังต่อไปให้ได้สร้างได้ว่าทั้งหน้าว่าซั่นนะก็เลยสวดมนต์ไปแล้วก็จนแล้วไปพุ่นแล้ว
อืม
จนแล้วไป มีมาเมื่อคืนนี่แหละก็ว่าสิบ่เว้าให้ลูกฟังดอกนะ ก็คือจังมีคนมาบอก
ค่ะ
อ่าคนมาบอกว่าเลขแปดห้าว่าจังซี่นี่ล่ะ
โอ้สาธุ
เออว่าเลขแปดห้านี่แหละเออแต่ว่าพอบ่ได้ขึ้นหยังหลายคือว่าเอ๊ะ เพิ่นมาจากไหนเฮาก็บ่รู้จักเนาะแต่ว่ามาว่าแปดห้า
ค่ะ
ว่าซ้ำนี้แล้วก็แล้วไปเห็นไหมบ่ได้เว้าอีหยังนำไรอีกดิ
อืม ค่ะ จ้ะ
พ่อก็เซยไปเลยเพราะว่าเมื่อคืนก็ลุกขึ้นนั่งลุกขึ้นนอนลุกขึ้นนั่งย่างอยู่นี่แห่งขึ้นย่านอยู่อีโซมันเหลียวมาตั้งปีบ่เห็นกูขาวจ้าภาคยืนจงกรมยังที่บ่ตื่นอีกบ่เนาะ
อืม
ก็เลยมาเลยฮะแต่แล้วฝนมันตกดีคักแน่เนาะเมื่อคืนนี่เนาะ
ค่ะว่ามัน
ป๊าดว่ามันฟ้าสิหัว
ค่ะ
โอ้ครับเป็นจังซี่มันก็บ่ได้กินข้าวกินน้ำแล้วมันฝนตกห่ำคักแน่พี่น้องเมื่อคืนนี่ ชุ่มฉ่ำนี่ดอกแต่ว่าเปียกคักแน่อีหลีเมื่อคืนฝนตกเป็นชั่วโมงสองชั่วโมง
ตกแห้งพร้อมเลยเนาะพ่อเนาะ
ตกห้องแห้งพร้อมบ่แม่นธรรมดา อืมตกแห้งพร้อมเมื่อวานนี่ผู้ใดไปเล่นนี่หยังอะ เออนี่หยังห้าน้อยบ่
ค่ะ
ว่านี่ก็สิเป็นผู้ผู้ตัดเล่นก็สิพากันได้อยู่ที่สามศูนย์เมื่อวานเนี่ย
อ๋อค่ะพ่อ
อืมผู้ตัดเล่นก็สิได้อยู่ดอกสามศูนย์เพราะว่ายอดมัน หนึ่งหมื่นสองพันสามร้อยหกสิบ บาท อ่าให้ตัดยอดตั้งไปผู้เขาไปเล่นที่จริงปากพ่อเนี่ยมันมีแนวมาจอว่าหกสอง
ค่ะ
อ่าก็บอกเขาอยู่ดอกแล้วเขาสิบ่ใส่ใจดอกทุกมันก็ได้หกสองบัดนี้
ค่ะ
สายรายงานมาว่ามันเลขออกหกสองกับสามศูนย์เด้ออีพอว่าซั่นว่าเลขเจ้ายอดผ้าป่าเจ้าเนี่ยเขาอยู่ยอดเงินที่เจ้าบริจาคให้เพิ่นเขาอยู่ว่าซั่นว่าก็
ค่ะ
เอาก็สร้างอยู่แล้วก็ดีใจน้ำสูผู้ใดๆก็ได้
ค่ะ
<laughs> กูมาถือศีลกูยังบ่อยากว่าหัวซ่าหยังก็เลยวาจั่งซี้กูมาถือศีลกูยังบ่อยากหัวซ่าหยังก็เลยวาจั่งซี้
ค่ะ
นั่นล่ะไป โอ้ยมันบอกพอท่านถึงนะพอท่านหอดมือแต่ว่าจากแม่นอีหยังน่ะเพิ่นก็มาหาเฮานะเมื่อคืนนี้เนาะ
ค่ะพ่อ
ว่าเปลี่ยนหาซ้ำนี่ก็แล้วเห็นไหม
อืม
มิดไปเลย อืม
ว่าแปดห้าแล้วก็มิดไปเลยเนาะพ่อเนาะ
เกิดหาแล้วก็มิดไปเลยแต่ว่าบ่ได้พ่อก็บ่ได้ไปขอซะเพราะว่ากูบ่ได้ไปขอนะ
ค่ะ
เพราะว่าอันนี้มันเป็นนิมิตเป็นนั่นเป็นนี่นั่งสมาธิอยู่หั่นล่ะ
ค่ะ
เพิ่นวางซั่นแล้วเฮาก็เลยปล่อยไป
ค่ะผู้ใดมักนำก็ลองหยิบลอตเตอรี่ไว้เบิ่งเนาะพ่อเนาะก่อนอั้นเนาะค่ะ
อืมอันนี้แล้วแต่เออแล้วแต่จิตไผจิตมันเด้อจิตไผจิตมันไผ
ค่ะ
มักเฮ็ดจังไดก็เฮ็ดไปส่วนพ่อแล้วว่ามาถือศีลแล้วก็บ่ทันอยากว่าหยัง
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าบังเอิญว่านิมิตเป็นซั่นก็ว่าไป
ค่ะ
คือมื้ออื่นมันสิมาบอกอีกตัวนึงบ่มื้ออื่นคือก็สิมาบอกอีกตัวนึงอันนั้นก็แล้วแต่เรื่องของเพิ่นเฮาบ่รู้จักนำมีความมีอันนั้นจังไดก็เว้าให้ลูกฟังซี่นี่ล่ะ
อืม ค่ะ ค่ะ
เอ่อพี่น้อง เอฟ ซี แฟนช่องของ พร พารวยสู่พารวย สู่น้ำโชคมาฟังเป็นจังซี่ละเบิดนะ
ค่ะ
อ่าเพราะว่า เขาถือศีลเด้มันตัวบ่ได้เด้
ค่ะ ค่ะมื้อวานนี้เป็นจั่งใดก็พ่อมื้อวานนี้ลูกมาบ่ทันงานบวชอ่ามีพี่น้องเรามาตุ้มมาโฮมหลาย
ลูก อู้หลาย
บ่ค่ะ
โดยเฉพาะหมู่พวกมาจากเพชรพินทอง
ค่ะ
คุณวิเศษวงศ์สวรรค์
ค่ะ
หรือมิสเตอร์โทนี่ภูมิรัตน์มาจากสหรัฐอเมริกา
ค่ะ ค่ะ
บังเอิญว่า ติดทางอเมริกายังบ่ทันได้เข้าได้อยู่เพราะว่าเป็นอย่างที่เขามีเรื่องกับกูแกก็เลยบ่กลับเถอะก็เลยพักอยู่น้ำหนองคายพักอยู่กับพ่อสัจจะวรสิทธิ์
อืม โอ้ค่ะ
สัจจะวรสิทธิ์สมัยตะกี้รุ่นพ่อนี่ก็สิรู้จักอยู่ดอกเพลง
อืม
อ่า สาวเลยใจดำไหม
ค่ะ
อะไรฉันกลัวแล้วเอ่ยสาวเลยใจดำไหม
อืมค่ะ
ดังครั้งนี้สมัยตะกี้ก็ได้แล้วก็เป็นพระเอกระเบียบวัฒนศิลป์เนาะแสดงว่าภาพยนตร์
ค่ะ
คู่กับพรศักดิ์ส่องแสงสมัยตะกี้น่ะอีพ่อสัจจะนั่น
ค่ะ
นั่นนะเมื่อวานก็ดีใจปกติแล้วแกที่บ่ ไปใส่มาใส่ง่ายๆดิ
โอ้แสดงว่าได้ข่าวพ่อเนาะได้เห็นเห็นแน่นี่บ่พ่อ
อืม เห็นแล้วก็ทั้งแม่แม่ทั้งแม่บ้านเพิ่นถือเลขน้ำพอน้ำถือเลขสามตัวน้ำ
โอ้ ค่ะ
เมื่อวานก็พากันมาอนุโมทนาสาธุบุญน้ำกันยังโอ้สาธุได้กูเห็นสู้ออกมา
ค่ะ
เห็นออกมาหานี่ก็เลยว่าดีใจน้ำก็เลยว่าจังซี่ ได้ร่วมบุญร่วมงานกันไปเด้อแม่บ้านเพิ่นได้เพิ่นโทรมาหาอยู่ว่าเดี๋ยวพ่อไปเจอกันอยู่อ่าวัดพระธาตุหนองมันเด้อเดี๋ยว
อืม
เอาสิตั้ง จี พี เอส ไปพูดว่าซั่นว่านั่นน่ะมาก็ดีใจอยู่มาวันก็ได้เห็นหมู่แล้วก็อีพ่ออีแม่ผู้ละคนก็แล่นมานำ
ค่ะ
มามาจากลูกมาจากกูแก้วก็นำมาดิ
ค่ะ
กูแก้วก็นำมา
อืมค่ะ
พูดบัดนี้เด็กๆเลาะๆประมาณห้าโมงกว่าเกือบหกโมงแลงนี่แหละ มีเฒ่ายายมาจากจังหวัดขอนแก่นขับรถมาผู้เดียวพร้อม
โอ้ใจเอาคักเนาะพ่อเนาะใจเอาค่ะ
ขับรถมาผู้เดียว ใจเอาใจเอาอืมก็เลยมาหานี่แหละก็เลย มาถวายน้ำไว้ให้แล้วก็ปัจจัยไว้ให้แต่ซื้อกับข้าวกับน้ำเด้ออีพอว่าซั่นว่านั่นน่ะ เออก็สิได้ให้สุพารวยพรพารวยนี่ตัวไปซื้อกับข้าวมาไว้ให้เพราะว่าฉันคาบเดียวเด้
ค่ะ
ฉันคาบเดียวก็เลยว่าฉันก็ดีใจว่าทันเวลาว่างสิมนต์อีพอไปวัด เพิ่นสร้างกันอยู่
ค่ะ
หมองเพิ่นสร้างกับเพิ่นเฮ็ดภูมิวัดภูมิว่าสิให้ไปทำพิธีอีหยังให้อีหยังต่างๆน่ะก็เลยว่าเออให้แล้วภาระก่อนเด้อโยมแม่ก็เลยว่าว่าวันที่สิบสามก็สิมาเด้
ค่ะ
ที่สามก็สิมา
สิบสามนี่เราสิเอ่อขอเลขเนาะพ่อเนาะขอนั่งขอ
เอออยู่ขอเลยแต่ว่าก็บอก เอฟ ซี แฟนช่องเด้อพยายามร่วมบริจาคซื้อผลไม้
ค่ะ
ซื้อผลไม้นิดๆหน่อยๆซอยเพิ่นนั่นล่ะจะเก้าอย่าง
ค่ะ
อ่าเพราะว่าเมื่อนั้น ก็ให้ถวายเพิ่นแหน่จักหน่อยแม่นบ่ต้องให้เพิ่นได้อยู่ได้กินน้ำแหน่ภูมิเทวดาก็ได้
ค่ะ
อากาศเทวดาก็ได้จะมีผลไม้กับน้ำดงน้ำแดงกันล่ะผ
อืม
ู้ใดอยากร่วม
อืมผู้ใดอยาก
คาดว่าผู้มักเล่นว่าสิบ่ได้อยู่บ่หางเดียวนึงเนาะ
ค่ะ
บ่ได้อยู่บ่หางเดียวนึงเนาะ
ว่ามันมันเจ็บใจแล้ว <laughs>
เก็บ <laughs> อืมไอ้ที่บ่ได้อยู่บ่หางเดียวนึงนั่นน่ะร่วมบริจาคมาเอามาทั้ง
อืม
พร พารวยพี่ลา เออได้จักบาทสิบจักบาท พ่อก็จะไปซื้อผลไม้รากไม้อันนี้ทั้งช่องของเจ้าของก็บ่ทันได้ประกาศเพราะว่ามันอยู่ในศีลก็บ่อยากเล่นปานใดเด้ลูก
ค่ะ
อ่าแล้วปู่มันบ่ผิดศีลดอกถ่ายทอดให้ลูกเห็นแน่เพิ่นว่า
ค่ะอืม
<laughs> คือว่านี่เอาถ่ายก็ถ่ายกูสิสวดมนต์เด้อก็เลยว่าจังซี่
ค่ะ
เออปฏิว่ากูยังไปถือศีลน่ะยังมาหาเล่นเท่านั้นสองเท่านั้นผู้มันมักเว้าเนาะ
ค่ะพ่อมันก็
ที่จริงมันไม่ได้ผิดอะไรเพราะเราสอนธรรมะ
ค่ะ
เราสอนธรรมะมันไม่ได้ผิดอะไรเลยเขาบ่ได้ไป เล่นสู้เล่นแส่เล่นสาวไปนั่นไปนี่มันบ่แม่นบ่ผิดธรรมะ
ค่ะ
อืมดูมันนี่เขาสอนธรรมะสวดมนต์ไหว้พระมันไม่ผิดหรอก
ค่ะเพิ่นก็เผยแพร่ไปอยู่ได้ล่ะพ่อขนาด
เออ อื ม
พระเพิ่นน่ะคือจั่งพระดังๆเพิ่นก็บรรยายธรรมะหยังหยังค่ะก็ถือ
อืมเพิ่นก็ยังสอนบรรยายธรรมะมันมันบ่ผิดดอก
ค่ะ
ยิ่งเฮาเป็นโยมน่ะมันยังบ่ผิดหลายนะเฮาไม่ศีลแค่ศีลแปดตัว
ค่ะ
ศีลแปดตัวหนึ่งก็คือปาณา สองก็อทินนาสามก็พมจริยาสี่มุสาห้าสุราหกกวิกาลโภชนา อ่าเจ็ดกนัตตคีแต่ว่าอุจจาชนะมันมีสำเนียงหนึ่งหนึ่งห้ามห้ามนอนของสูง ห้ามท่าแป้งห้ามร้องรำทำเพลง
ค่ะ
เนี่ยเฮาก็บ่ได้เฮ็ดเฮาสอนธรรมะเนาะ
ค่ะ
<laughs> เฮาเว้าธรรมะเว้าอันนั้นเว้านี่ให้ลูกให้หลานฟังซื่อก็ก็ว่าอีพ่อเว้าโลดเบิ่งโลดลูกเต้าก็อยากฟังนำก็เลยว่าจังซี่
ค่ะ
เมื่อวานก็เลยคุยกับลูกกับเต้าก็เว้าธรรมะนั่นแหละสอนส่งท้ายไปก็เลยว่าคนเฮ็ดอีหยังทำหยังก็แล้วแต่เด้อคันเฮาคิดดีทำดีแล้วสิ่งดีๆมันก็สิตามเข้ามานั่นล่ะเพราะว่าเฮาบ่ได้คิดชั่วทำชั่ว เอ่อทุกอย่างมันออกจากจิตทุกอย่างมันออกจากใจ เอ่อบ่ว่าสิเป็นพระเถรเนียนชี้โยมก็แซ่พระผู้บรรลุธรรมผู้ปฏิบัติธรรมอีหลีแล้วนั่นน่ะเพิ่นบ่ได้เลือกเพศบ่ได้เลือกชั้นบ่ได้เลือกวรรณะ
ค่ะ
เอ่อเพิ่นเฮ็ดได้เบิดซุอย่างซุแนวนั่นล่ะเห็นบ่ซั่นพวกอีแม่บุญเรืองตรงบุญเต็มหมดน่ะเห็นบ่
ค่ะ
อ่าแม่ชีแก้วเขาจังซั่นเห็นบ่น่ะ อ่า ผู้เพิ่นประพฤติปฏิบัติธรรมผู้เพิ่นบรรลุแล้วอีหลีแม้กระทั่งเณรก็ยังเป็นพระอรหันต์ได้
ค่ะ
เออบ่ได้เรียกว่าเป็นตาพระนิโยมก็เป็นพระอรหันต์เป็นอรหันต์ได้คือกัน
อืม
เพียงแต่แค่ว่ามันหน่อยนักหน่อยนะคันสำเร็จพระอรหันต์แล้วเนี่ยคันบ่บวชนี่ ไปทางใหม่ดิ
นะ
<laughs> คันบ่บวชไปทางใหม่
อืม
อันนี้ไปทางใหม่เพิ่นสิเป็นจังซั่นเพิ่นไป
ค่ะ
เอาฝากพี่ฝากน้องไว้ล่ะเด้อ คือจังอ่านฟังนั่นล่ะบ่ได้บอกเลขบอกเบอร์
อืม ค่ะ
เอ่อเพราะว่าเมื่อคืนมีคนมาบอกว่าแต่แปดหาแล้วก็จบไปเลย
ค่ะ
แปดหาแล้วก็จบไปเลย
สิแม่นบ่แม่นก็เราก็ลองพิจารณาเอาเนาะพ่อเนาะ
อืม
ค่ะ
บ่ทันรู้จักดอกพุ่นล่ะมื้อวันที่สิบสามพุ่นล่ะ
ค่ะ
ที่สิบสามมื้อนี้แล้วถ้าไปสิมาบอกหยังแล้วช่วงนี้มีหยังก็สิบอกเว้าให้ลูกฟังนั่นน่ะ
ค่ะเนาะพ่อผู้เฝ้าเลยเนาะพ่อเนาะผู้เฝ้าต้องได้คลิป
อืม ผู้เฝ้า
<laughs>
ผู้เฝ้าผู้เฝ้า
ค่ะ
อืม
สาธุค่ะพ่อค่ะ
ผู้ใดขึ้นมาว่ามันบ่เสียหลายดอกอีพ่อไปหยิบลอตเตอรี่ไว้ใบสองใบก็บ่เสียหายอิหยัง
ค่ะ
บ่เสียหายอิหยังว่าต่อไป
ค่ะ
เอาฝากไว้ซ้ำนั่นล่ะเด้อ
ค่ะ
อ่า
สาธุค่ะพ่อสาธุค่ะ
จ้าจ้าจ้าลูกจ้าจ้า